กลายเป็นเรื่องว้าวุ่นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาหลายคนคงจะได้ฟังการแถลงข่าวของลุงเปี๊ยกพร้อมกับบิ๊กโจ๊กนะครับที่จังหวัดสระแก้วในคดีการฆ่าป้ากบหรือว่าป้าบัวผันนะครับฝีมือของ5ทรชนนะครับเยาวชนเด็กเนี่ยแหละครับที่ลงมือนะครับแล้วก็มีการจับผิดตัวคือจับลุงเปี๊ยกไปนะครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลุงเปี๊ยกเนี่ยไปรับสารภาพแทนนะครับมีใครบังคับหรือเปล่านะครับเมื่อคืนลุงเปี๊ยกบอกลุงเมานะครับคิดอะไรออกก็พูดไปเรื่อยเปื่อยกุเรื่องขึ้นมานะครับคุณผู้ชมและเรื่องเก้าอี้เนี่ยนะครับดันไปหลุดพูดว่าตำรวจยื่นให้เอาโต๊ะเอาเก้าอี้มาให้นี่ครับปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับลุงเปี๊ยกนะครับไปเปิดเผยก็คือคนใกล้ชิดนะครับคนใกล้ชิดของลุงเปี๊ยกเนี่ยให้ข้อมูลกับทางข่าวสดออนไลน์ครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าสาเหตุที่ลุงเปี๊ยกรับสารภาพเนี่ยอ้างว่าโดนลูกน้องของตำรวจเนี่ยครับใช้ถุงคลุมศีรษะคลุมหัวและบีบบังคับด้วยความกลัวครับและไม่สามารถจะต่อสู้ได้ จำใจยอมรับสารภาพเพื่อจะให้เรื่องทุกอย่างจบนี่เนี่ยครับคุณผู้ชมคือข่าวสดออนไลน์เขาออกมาเปิดเผยเนี่ยครับคุณผู้ชมว่า หลังจากที่ป้ากบเสียชีวิตแล้วนะครับลุงเปี๊ยกเนี่ยถูกตำรวจสภ.อรัญประเทศเนี่ยเชิญตัวไปสอบปากคำในห้องสืบสวนครับเมื่อเข้าไปแล้วตำรวจเปิดแอร์ครับและให้นั่งอยู่ในห้องและเริ่มทำการสอบสวนลุงเปี๊ยกอย่างเข้มข้นนี่ลุงเปี๊ยกเล่าให้คนใกล้ชิดฟังนะครับผู้ชมครับข้อมูลนี้ข่าวสดออนไลน์เขาบอกมานะครับ ลุงเปี๊ยกเนี่ยเล่ากับคนใกล้ชิดว่าตัวเองถูกถอดเสื้อครับและเอาถุงนะคลุมหัวก่อนจะใช้โซ่ล่ามข้อเท้าครับเพื่อจะบีบบังคับนะครับให้รับสารภาพว่าเฮ้ยเนี่ยฆ่าป้ากบเสียชีวิตด้วยความกลัวและไม่สามารถต่อสู้ได้ตัดสินใจยอมรับสารภาพครับเพื่อให้เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันจบ ลุงเปี๊ยกยังอ้างกับคนใกล้ชิดอีกนะครับว่าสาเหตุที่ไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยกลัวว่าจะมีปัญหากับตำรวจในพื้นที่ครับเพราะพี่สะใภ้พี่ชายเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่กันอยู่ในพื้นที่ของสภ.อรัญประเทศเนี่ยครับโดยยังจำได้ว่าคนที่เอาถุงคลุมหัวเนี่ยคือลูกน้องของหนึ่งนายตำรวจนี่โอ้โหคุณผู้ชม ยังไงเนี่ยคือข้อมูลเนี่ยต้องรอฟังจากตำรวจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลุงเปี๊ยกอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลที่คนใกล้ชิดออกมาเปิดเผยกับนักข่าวว่าลุงเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้ โอ้โหคุณผู้ชมแล้วเมื่อคืนที่แถลงต่อหน้าบิ๊กโจ๊กเนี่ยลุงไม่พูดลุงบอกลุงเมาอย่างโน้นอย่างนี้พูดไม่รู้เรื่องให้การวกไปวนมาบอกตั้งใจกุเรื่องขึ้นมาอยากให้เรื่องทุกอย่างมันจบลุงเมานี่ กลับกลายเป็นว่าล่าสุดข้อมูลที่ออกมาเนี่ยต้องรอตรวจสอบอีกครั้งเพื่อความแน่นอนครับ